สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวบ้านสวน วันนี้เราจะมานึ่งข้าวเหนียวดำกันค่ะ นี่ค่ะ เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน 12 ชั่วโมง ผสมกับข้าวขาวธรรมดาอีกส่วนหนึ่งนะคะ นึ่งสุกแล้วเราจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันว่ามันน่ากินแค่ไหนนะคะข้าวเหนียวดำนึ่งกัน อากาศหนาวมากค่ะวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวดำนึ่งสุกแล้ว น่าทานไหมคะ นิ่มนะคะไม่แข็ง ปกติส่วนมากข้าวเหนียวดำเขาจะไม่ค่อยนิ่ม แต่นี่จับดูก็รู้ว่านิ่มมาก หอมค่ะ หอมกลิ่นข้าว เอาไปทำขนมก็อร่อย สังขยา หรือข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัด นานๆกินทีไม่ค่อยมีกันหรอกค่ะ ซื้อมาค่ะเนี่ย กิโลละ50 บาท โอเคค่ะเพื่อนๆ